สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ ไม้สำหรับทำหวดนะคะ หรือที่เรียกว่าไม้ไผ่พุงนะคะ อันนี้จะเป็นกอเล็กเนาะเพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ ลำปล้องของเขาก็จะยาว อันนี้คือปลูกเองนะคะ ปลูกไว้ที่ท้ายสวน ในร่องสวนนะคะ ริมคลองเนาะ เขาจะมีความยาวแตกต่างจากไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้คือไม้ปลูกนะคะ ไม่ใช่ไม้ที่เกิดเอง ถ้าส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดที่อยู่ในภูเขา เขตชายแดนประเทศลาวนะคะ ปีนี้นกใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยเนาะใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยเพื่อให้ ลำป้องมันใหญ่ขึ้นสังเกตเนาะที่มันออกใหม่จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ใหญ่และก็ยาวนะคะ อันนี้คือกอเล็ก ปีที่แล้วก็ได้มาตัดแล้วก็เอาไปทำหวดขาย ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ปีนี้ได้ขยายออกไปจนสุดลำห้วยเลย เพราะว่าปกติมีอยู่ประมาณเกือบ10กอนะคะ หลายกอนะ คะ มันจะมีลำป้องยาว หน่อของเขาก็จะกินได้เหมือนกันนะคะ กินได้เหมือนกันนกลองเอาไปทำกินแล้วก็ มีรสชาติดีเหมือนกันแต่ก็จะออกรสขมหน่อยเนาะ ค่ะลำป้องของเขาจะยาวยาวแบบยาวกว่าไผ่ทั่วไป เนื้อของเขาจะเนียนเวลาเราฉีกออกมา ตอกที่เราเอามาจากสานมันจะมีความเรียบลื่นคล้ายๆกับ ริบบิ้นเลย แต่ก็ไม่ได้ลื่นเหมือนริบบิ้นนะคะกองเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะไม่ชิดเหมือนไม้ไผ่ทั่วไปเนาะมันจะออกห่างๆหน่อย อันนี้ก็ได้ทำการตกแต่ง ให้เขาแบบเกิดแบบห่างๆหน่อยเพื่อจะได้ ให้ลำต้นลำไม้ไผ่มีความยาว และอุดมสมบูรณ์ <laughs> คือไม้เนี่ยเห็นพี่ๆป้าๆนะอาทุกคนเขาบอกว่า ไม้นี่ไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วจะทำได้ทุกที่นะคะ ถ้าเกิดว่า ดินไม่ดีแล้วก็สภาพอากาศ คือความชื้นอะไรไม่ดีมันก็จะทำให้ไม้ลำไม่ยาวนะคะ ป้องไม่ยาวแล้วก็จะทำหรือบางทีอาจจะฉีกเวลาเราฉีกตอกนี่ไม่เนียนจะมีเป็นเส้นๆเสี้ยนนะคะ ตามมือได้ก็ จะฉีกแล้วแบบไม่ลื่นนะคะ ฉีกไม่ลื่นเนาะ แต่ไม้ที่ทดลองปลูกตรงนี้ใช้ได้เลยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันอยู่ติดภูเขามีลำห้วย บรรยากาศคล้ายๆกันกับในภูเขา ในป่าลึกเลยค่ะ จะร่มนะคะไม่ได้มันจะมีสวนยางนะคะ จะร่ม มีหลายกอเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ